สวัสด <mile> ีครับอ้าวลองทักดูสักนิดมาชิดอะไรตะบิดอ๋อลองมาชิดอะไรตะบิดอะไรตะบิดอ้าวเดี๋ยนะกับขิดกับขิดอะไรตะบิดอ๋ออะไรตะบิดสวัสดีฮะับใส่ดูคนด้วยนะฮะรู้ดิทีนนี้ต้องติดแทนแปดสิวเลยอ่ะมันนึง อะไรเอ้าหูหน้าค้างหาอยู่แล้วเมื่อกี้มันเหนื่อยอ่ะหน้าค้างหาเลยอ <c oughs> ี่มืนกานที่ไม่อาบน้ำเลยครับวันนี้ไปข้างนอกมาก็แบบรีบมาประสบพบเจอกลัวว่าทุกคนจะหลับไปเสียก้อน <c oughs> เออรอนะวันนี้ค่ะคามิดาแบบมีเรียนเต้นนะฮะแต่งตัวไปไม่ดูสภาพชีวิตตัวเอง <c oughs> เออวันนี้เป็นต่อก็สีส้มนะวันนี้แบบหลายคนใส่สีส้มเลยนะครับผมเต้าหู้หรอมากเต้าหู้คืออะไรอ่ะเต้าหูคืออะไรอ่ะครับเต้าหูคืออะไร,ะร,ออะไรซ้อมเนี่ยไม่เหนื่อยเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันแล้วไงไม่เห,อหรอครับถ้าเพราะว่าเราจะได้ไปเจอกันไงไหนใครมันใจเข้าไปอาบนะ้ำอยู่อาบเอ้ยเออมันกระตุกนิดนึงบ้นะเอเป็นเพราะว่า Because you... of อันนี้หลืมเปิดไวไฟหรือเปล่าเปิดแล้วอุ้ยหน้าเขียวเลยขนาดนั้นหน้าพระเจ้าโทษนะ ถ้าไม่ถึงกระตุกวันนี้เป็นเพราะผมคิดถึงคุณแน่เลยว่าผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วครับทุกคนสวัสดีฮะสวัสดีครับผมกลับมาแล้วนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของตัอูด้วยนะครับผมไอ้เออเอเออเอเออเออห้าเดือนแล้วหรอหูยขอบคุณนะครับโอ้โห มันห้าเดือนแล้วนะมันห้าเดือนแล้วอ่ะแบบทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเลยอ่ะไม่บอกฉันยังดูแบบเธอไม่ถึงสิบไลท์เลยนะฉันยังดูเธอสตรีมไม่ถึงกี่เกมเลยนะสวัสดีครับเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้เออคนเป็นภูมิแพ้ที่ันทนละมันหัวใจลมลมเป็นภูมิแพ้แล้วัวดใจัวใจ มันน่าจะเป็นเพราะว่าสัญญาณไ i ไฟออสมติเน,นี่ครับผมมาสตีมบ่อยๆนะจริงหรือเปล่าเ่บ้าออยยมาได้นะอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาตั้งค่าไอ้นี่ได้แล้วว่าแบบไฮลงไฮไลท์แมวอ่ะมัน,นยอากทำให้เป็นแล้วค้างเก่งกันนะี้วันนี้ดูยังดูยังดูยังแบบ หัวจะกระตุกเลยไหมล่ะผมมากำลังคิดว่านะครับเฮ้ยขอบคุณครับพรุ่งนี้ก็ยังต้องทำงานแต่ถ้าเธอมาสตรีมก็สู้ตายไปเลยค่ะรักเธอเออรักเหมือนกันขอบคุณรักทีเซอร์หลอกมากเฮ้ยทุกคน อะ,นะ,ะ23นี้ไปหาไม่ได้แล้วนะเิด็งานฮือ,อไม่เป็นไรนะครับมีใครอยากได้บัตรแม้ทักคุณเบบี้เบิร์ดไปได้นะ <c oughs> อ๋อล a s t เต้นดีมาก <c oughs> ลาสคิสลาสคิส <c oughs> ทำไมมันกระตุก ทำไมไม่เข้าใจเลยเป็นเพราะว่าพี่ต้าอูหายปวดคอแล้วยังคะหายแล้วครับหายแล้วหายแล้วธรรมะกระตุกจิตกระตุกใจนะฮะไม่น่าจะเป็นที่สตรีมครับน่าจะเป็นที่กล้องทานน้ำมันมวยแก้ปวดคออุ้ยขอบคุณครับแกปวดขามันมอคืนวันนี้เอยปวดคอเลยมันมีคนนวดนให้ม,มีแต่น้ำมันไม่มีคนนุน้ ทำมากระตุกจิตกระตุกใจไงจำไม่ได้อะอะไรวะพี่หูแนะนำวิธีการจีบแบบคราวๆหน่อยถ้าเป็นพี่หูจะจีบยังไงพี่หัวหอโอ้กระตุกเกินเดี๋ยวนะขอคิดก่อนมันเกิดจากอะไรอินเทอร์เนต็ตอินเทอร์เนต็ตหรือว่า อย่งงไม่กระตุกอ่ะกระตุกเลยเก่งดีนะะันะอ่ะคือจะบอกว่าเราก็แค่ชอบแบบชอบเราไม่จริงเขาอย่าอย่าใช้คำว่าแพลวแพาวใช้คำว่ามีชั้นเชิงดีกว่าเราจะเข้าไปคุยกับใครสักคนหนึ่งเยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการอกหักอันนันแล้วต้องไม่กระตุก เดี๋ยวนะผมขอใช้สมาธิอ่ะอ่ะัดวิดีโอทำไมอ่ะอะไรวะเน,นี่ยเอ่อผมว่าเราต้องมีมันมันแค่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีชั้นเชิงใช่ลองลองแล้วขึ้นใหม่ไหมยกทหอไม้เมื่อยไหมครับว่าไปนั่นก็คือเราต้องคุยให้รู้ว่าเขาชอบหรือ,รอเปล่า โดยที่เราแบบคือผมว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยทําให้คนมาชอบแบบแบบจีบโดยการที่แบบว่ามาชอบเราหน่อยอะไรเงี้ย ideally. แต่ว่าจะเป็นฟิลว่าแบบมีโอกาสามากน้อยแค่ไหนดีวะเราจะประเมินตัวเองเราว่าแบบวิ <where> เขาชอบเราเหมือนกันนะนี่นอ <landscapes. S 2> ่าเราค่อยเข้าเพราะว่าจีเป็น <hoof> คนจีเป็นคนไม่ค่อยเซลฟ์มากๆเรื่องการจีบคนอะไรเงี้ยครับ ใช่ถ้าจะจีบใครสักคนนึงคงต้องดูว่าเขาชอบเราหรือเปล่าเพราะว่าแบบมันเหนื่อยนะการทําให้คนคนนึงชอบเราอ่ะมันเหนื่อยจริงๆนะเออเป็นกำลังใจใู้มิใจเออวันอุมียาแล้วอุมี้าแล้วนั่นแหละนะฮะเฮ้ยจะจีบน้องบอสยังไงโอ้เขาถังแม่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องบอลเลยไม่รู้เหมือนกันอะไรนะเขาชอบเพลงเลยแต่งเพลงจีบไม่ค่อยแต่งเพลงจีบให้ใครส่วนใหญ่จะเป็นแต่งเพลงแบบจัชีวิตจริงอ่าแต่งเพลงแต่ชีวิตจริง ที่มันกระตุกเพราะสะดุดความรักที่มีใ tamam> ห้หน่วยก็ได้เอออ่ก no. ็ไม่แน่ความรักหนูอาจจะมาสะดุดกระตุกเน็ตพีก็ได้วันนี้จะพูดเรื่องอะไรลืมไปแล้วเนี่ยวันนี้จะพูดเรื่องอะไรวะลืมลืมจริงๆเฮ้ยลืมไหมแอบกระตุกนะอันนี้เล่าหรือคิี วันนี้อยาเล่นเกมลาบนะครับผมไม่มีท่านใดชวนมาเลยตอนนี้คุณไดมอนคุณโซฟีอ๋อพรุ่งนี้วันหยุดมันอยู่ของพวกคุณฮะตาอูไม่หยุดครับผมตาอูแค่ตังโาแบบเอ้ยพรุ่งนี้วันหยุดเข้ามาดูได้นะถามว่าตาอูหยุดไหมไม่นะหยุด นอนกันหมดแล้วมางนื้อหละสิพี่ฟี่เห็นโผล่อ๋อพี่ฟี่ไปรอ้องพลงร็องพี่รอ็องพี่ฟี่ไปร้องพลงร็อโอ๋อกระตุกแ้วขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวนะ อย่ากระตุกสิครับวันนี้ห้ามกระตุกนะโอเคไม่กระตุกแล้วนี่ไม่กระตุกแล้วเอาไม่กระตุกแล้วอ่ะไม่กระตุกแล้วรอรอรผมรู้แล้วแบบ ฮัลโหลเมื่อกี้ผมกดปิดเครื่องไปเลยอ่ะมันจะท้ออะไรขนาดนั้นในชีวิตเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกหน่อยครับอยากกระตุกกระตุกไหมเธอไม่กระตุกไดไหมเธอไม่กระตุกไดไหมเธอกลับมาเป็นฉันได้ไหมฉันสู่ชีวิตเธอละสู่หรือเปล่าฉันคิดไปแล้วเธอคิดไปยังที จะิดเล่นๆแต่แทก็โก้ไปกูจริงๆสิงิงกิไม่รู้จะเอายังไงติดไคิดไปไกลอ้าวก้องไม่ติดแล้วทีนี้อ้า้วเฮ้ยเฮ้ย้ยเเฮ้ยไอวีแคม นี้ยโอ้ยโอ้ยโอยอ้ยอย้ยยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยโอ้ยโอโอ้ my god มันค้างทุกคนอ้น ชีวิตนะเกิดมาไม่เคยรู้ขนาดนี้นะอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครอีคูใจไหมถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใครทุกคนครับเราไปเจอกันในทิกตอกดีกว่าเราไปเจอกันในทิกตอกเราคงเล่นเกมไม่ได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ ขอ้พระทําโทษอย่างหนักเลยอะ่ะมัดกะทายกเหรอจริงเขาจะกนันน